เคสนี้นะครับต้องการที่จะมาฉีดฟิลเลอร์ปากนะครับ ซึ่งหมอเนี่ยก็รับฉีดฟิลเลอร์ปากนะครับในราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม โดยราคานี้เนี่ยไม่มีบวกเพิ่มเลยนะครับ ฟรียาชานะครับ ฟรียาฆ่าเชื้อ สามารถฉีดได้ทั้งปากบางนะครับ ปากหนา อยากได้ปากสายฝอหรือว่าปากกระจับก็สามารถฉีดได้ทั้งหมดเลยนะครับ หากใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่วาชิคลินิกตรงข้ามราชภัฏโคราชเลยนะครับ ทุกเคสดูแลโดยหมอต่อนะครับ